ก็ต้องบอกว่าทั้งสองชาติก็รบกันรุนแรงนะครับ ก็เป็นความขัดแย้งที่ยาวนาน แต่ว่าประเด็นคือประเทศไทยเนี่ยการวางตัวของประเทศไทยเนี่ยสำคัญมากตอนนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเลือกข้างไหนเนี่ยก็ล้วนแต่ก่อปัญหาทั้งสิ้น อย่างที่เราทราบกันก็คืออิสราเอลเนี่ยหนุนโดยชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ย หนุนอย่างสุดตัวสหรัฐอเมริกาอังกฤษแล้วก็พันธมิตรเนี่ยหนุนอิสราเอลนะครับในขณะที่ปาเลสไตน์เนี่ยหนุนโดยชาติอาหรับแล้วก็ชาติมุสลิมทั้งหลายเนี่ยจะหนุนชาวปาเลสไตน์เป็นหลัก ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเลือกข้างไหนเนี่ยคุณจะมีปัญหากับอีกฝ่ายทันที ประเด็นเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถบินผ่านน่านฟ้าซาอุดิอาระเบียได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียเนี่ยกลับมาฟื้นคืนดี แล้วก็ค่อนข้างมีความผูกพันกันอย่างดี แต่ทำไมตอนที่เราจะส่งเครื่องบินเข้าไปผ่านซาอุเนี่ยเราผ่านไม่ได้ เราต้องบินอ้อม มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่าตอนนี้ชาติอาหรับมีความไม่พอใจกับท่าทีของประเทศไทย หลังจากความขัดแย้งระหว่างทางปาเลสไตน์เนี่ยคือกลุ่มฮามาสและอิสราเอลหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับก่อนว่าทางคุณเศรษฐาเนี่ยตอนช่วงที่เกิดเหตุปุ๊บก็รีบออกมาประณามทางด้านฮามาสอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งมันทำให้ท่าทีบางประการเนี่ยชาติมุสลิมหรือชาติอาหรับเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไทยเนี่ยเลือกข้าง ซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่คุณเศรษฐามาพูดได้ไม่นานเนี่ยทางคุณภูมิธรรมรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยต้องรีบออกมาแก้ว่าเรายังไม่ได้เราเป็นกลางอะไรต่างๆ แต่ว่าตอนนี้การวางท่าทีของไทยเนี่ยมันสำคัญมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปเข้าใจว่าแค่ว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้าย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นกลุ่มที่หนุนอิสรภาพของปาเลสไตน์ในการต่อสู้กับอิสราเอล ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยคนที่หนุนฮามาสแล้วก็สนับสนุนปาเลสไตน์เนี่ยมีเยอะมาก และเผลอๆจะมีเยอะกว่าอิสราเอลเสียด้วยซ้ำแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียนะครับที่เป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกานะครับออกแถลงการมาเนี่ยชัดสุดๆเลยนะครับออกแถลงการว่าอยากให้ยุติความขัดแย้งให้นำไปสู่การเจรจาสันติภาพในเวทีสหประชาชาติแต่สิ่งหนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีไว้ในประโยคในแถลงการก็คือขอให้ทุกคนนึกว่าต้นเหตุของความขัดแย้งนี้มาจากการที่ชาวปาเลสไตน์ไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดจากการลุกไล่ที่ของอิสราเอลในการเข้าไปยึดครองพื้นที่ปาเลสไตน์อย่างไม่ชอบธรรมเกิดจากความอัดอั้นและถูกกดขี่ทางการเมืองมาตลอดของชาวปาเลสไตน์นั่นหมายความว่าซาอุพูดชัดเจนนะครับว่าให้กลับไปดูว่าต้นรากของปัญหานี้คืออะไรนะครับดังนั้นท่าทีค่อนข้างชัดนะครับว่าถึงแม้จะไม่ได้ประกาศตัวว่า สนับสนุนความรุนแรงที่ทางกลุ่มฮามาสก่อแต่ซาอุมีการ พูดถึงอิสราเอลในแง่ที่ไม่ดีอย่างชัดเจน ใช่ครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับก่อนว่าการโจมตีส่วนหนึ่งเนี่ย คือเราจะไม่พูดถึงความรุนแรงนะความรุนแรงเนี่ยทั้งสองฝ่ายใช้ความรุนแรงเหมือนกันแน่นอน เพียงแต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าสื่อโดยส่วนใหญ่เนี่ย เป็นสื่อของชาติตะวันตกนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ย แน่นอนมันก็คือประโคมเข้าข้างฝ่ายอิสราเอล แต่ว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยเราบอกว่าโอ้โหมันมีความรุนแรงผู้เสียชีวิตเยอะเนี่ยทราบไหมครับว่าผ่านมาสัปดาห์กว่าเนี่ยคนในกาซาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วถึง 2,700 ราย แล้วใน 2,700 รายเนี่ย 700 คนเป็นเด็ก สิ่งนี้สื่อแทบไม่พูดเลย มีแน่นอนครับ เพราะว่าการแสดงท่าทีว่าไม่เป็นกลางเนี่ยมันคือการทำลายจุดยืนของไทย ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ย จุดแข็งของเรานะครับ คือการวางตัวเป็นกลาง กับทั้งชาติตะวันตก แล้วก็ประเทศต่างๆนะครับ เราเป็นมิตรทั้งกับสหรัฐอเมริกาทั้งกับจีน ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยเซ็นสัญญาความร่วมมือทางกองทัพกับสหรัฐอเมริกาและกับจีนวันเดียวกัน วันเดียวกันเลยนะครับ เช้าบ่ายเวทีเดียวกัน วันเดียวกัน แค่เปลี่ยนธงข้างหลัง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนทราบว่าเราเป็นกลาง ที่ผ่านมานะครับการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกเนี่ยเราเนี่ยเชิญเอมานูเอลมาคองจากฝรั่งเศส เราเชิญมากุราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมานเนี่ยจากซาอุดิอาระเบียมาเนี่ยสองชาตินี้มีความสำคัญมาก เพราะสองชาตินี้กำลังวางตัวเป็นกลาง ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน มันเป็นนัยยะสำคัญที่กำลังจะบ่งบอกว่าไทยกำลังวางตัวพื้นที่อยู่ในฐานะที่เป็นกลาง เราเป็นมิตรกับทุกฝ่าย แต่อย่ากดดันให้เราเลือกข้าง พอมีกรณีปาเลสไตน์ฮามาสกับอิสราเอลเกิดขึ้นเนี่ยการที่ผู้นำหรือว่านักการเมืองของไทยเนี่ยรีบแสดงออกท่าทีว่าอยู่ข้างอิสราเอลและประณามเฉพาะกลุ่มฮามาสทั้งที่อิสราเอลเองก็โจมตี แล้วก็มีชาวปาเลสไตน์เนี่ยเสียชีวิตทำไมกลับไม่มีคำประณามตรงนั้นบ้าง ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ชาติมุสลิมรวมถึงชาติที่ไม่ได้อยู่ข้างฝั่งตะวันตก แล้วก็ไม่ได้หนุนอิสราเอลเนี่ยเริ่มเคลือบแคลงใจกับท่าทีของไทยในยุครัฐบาลปัจจุบัน ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลเศรษฐาที่ว่ายังไม่มีกุนซือที่ดีในเรื่องของความมั่นคง ดังนั้นการแสดงท่าทีอะไรออกไปเนี่ยต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไทยเนี่ยเสียโอกาส แล้วก็เสียจุดยืนในฐานะประเทศที่เป็นกลาง ดังนั้นการวางตัวของเราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเวทีโลก ตอนนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่า จะคิดแบบสุดโต่งทั้งสองฝ่าย คืออิสราเอลจะมองว่าจะขับไล่ให้ปาเลสไตน์ไม่สามารถอยู่ที่นี่ออกไปได้เลยเนี่ย คงไม่มีใครยอมแน่นอนนะครับ ชาติอาหรับชาติต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่ข้างอิสราเอลเนี่ย ซึ่งมีจำนวนมหาศาลไม่มีทางยอม เขาพร้อมจะหนุนปาเลสไตน์ขณะเดียวกันจะให้แบบว่าโอ้โหปาเลสไตน์แย่งชิงชนะอิสราเอลกลับมาแล้วไล่คนยิวออกไปก็ไม่มีทาง ดังนั้นจุดยืนที่ เป็นกลางแล้วเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการสนับสนุนเขาเรียกว่า two state solution หรือว่าการแก้ความปัญหาความขัดแย้งด้วยการมี2รัฐที่แยกจากกันนะครับ ชาวปาเลสไตน์เองก็ต้องได้รัฐของตัวเอง นะครับที่มีอำนาจทางกฎหมายมีการจัดการเป็นประเทศของตัวเองไม่อยู่ใต้การปกครองของอิสราเอลแบบทุกวันนี้นะครับ สรุปคือยังไง2ประเทศนี้ก็ต้องอยู่ร่วมกันครับ อยู่ร่วมกันอย่างสันติอิสราเอลก็ต้องเลิกลุกยึดพื้นที่ของปาเลสไตน์ปาเลสไตน์เองก็ต้องเลิกยั่วยุแล้วก็โจมตีคืนอิสราเอลด้วยต่างฝ่ายต้องยอมรับซึ่งกันและกันว่าเราไม่มีทางเข่นฆ่าให้อีกฝ่ายล้มหายตายจากได้นะครับก็ต้องยอมรับและอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างสันติไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง